สวัสดีครับผมมาพบกับ P-YOTTL นะครับ วันนี้ได้มะเงี้ยว อันนี้คืออะไรครับมะแงแล้วมะเงี้ยวมะเงี้ยวโอ้ดีจังหลายจะบอกโคตรสูงอ่ะประมาณสามร้อยฟุตตารางว่าแกะให้กิน แกะใส่ถ้วยแล้วก็ซ่าตาบักแง้วนะครับซิมเบิ่งก่อนมากนึง อืมหวาน จะอื่นในหรือว่ากินเลยก็ได้เอาเม็ดออกหรืออื่นเม็ดหรืออื่นเม็ดก็ได้นะเอ้าเดี๋ยวเราสิใส่ถ้วยไว้เลย ทำนี้ก่อน อ๋อมาแล้วครับบาดนี้ฮอดแล้วค่ำแล้วได้บัดนี้มะแงวยามดึกดื่นเที่ยงคืนนะครับน้องป้องปลาย <laughs> เอ้าเครื่องปรุงกับซิมี่ นี่แหละตามนี่แหละตามเห็นนี่แหละ ปลาแดกข้าวคั่วพริกน้ำปลาผงชูรสรสดีเด็ดครับอันดับแรกเราก็จะเซอร์พริกป่นลงไปก่อนมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ก้อยบักเงี้ยวนะครับก้อยบักเงี้ยว เงี้ยวหรืออาหารสั้นสูงนี่สูงกว่าหัวอีกด้วยอันนี้ข้าวคั่วใส่พริกอีก ข้าวคั่วลงไป คั่วใส่เบิดเลย น้ำตาล ใส่เลย ใส่ช้อนช้อนเดียวพอ เดี๋ยวจะไม่มีอันนี้ปลาร้านะครับ ใส่ไปเลย นัวแน่นอน น้ำปลา ช้อนเดียวพอดีเกลือ พอดี ใส่ไปเลย โคเล่ครับ เปรี้ยวปากเลยครับเสือโหโอ้ ตัวมีน้ำปะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหลิ้นจี่ป่านะครับลิ้นจี่ป่าผลไม้ตามฤดู ทั้งสิ้นบัดนี้ อืม กลืนเบิดในเลยครับ อ้าวคำนี้ พักเลย อืม อืมและ